ของหนูป่ารอสักครู่นะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยสวัสดีค่ะ มักหลายตำข้าวโพดว่ากันขอบคุณค่ะคุณมอสสวัสดีค่ะไก่ทอดร้อนๆสั่งมาได้นะคุณมอสนะแม่ทอดใหญ่ๆเลยค่ะ ใคร โอ้ทำไมใบละห้าสิบบาทเลยเหรอ อ๋อใหญ่ก็ไม่ได้ต้องตำครกหนึ่งก็ตำทั้งหมดนางรำฉลาดด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวให้กินปลาแซลมอนร้านดีๆซูชิเลยนี่เอาไหม
อืม
มันจะได้ฉลาด <laughs> สวัสดีค่ะของเราเรียบร้อยนะไม่ใส่น้ำตาลเนอะนะครับตรงนี้นะ อ๋ออ๋อ ไม่ได้กินนี้เนาะนี่ใส่ถุงแล้ว เตรียมกินที่นี่เลยเนาะเตรียมกินที่นี่ รอสักครู่นะอันนี้คิวนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ถุงให้ใหม่ ปลาปลาสวัสดีค่ะ นางรำอยากกินปลาแซลมอนแล้วหนึ่ง กินปะล่ะปลาแซลมอน เอาไปใช้ละนางรำ
หลังบ้าน
นางรำมาอยู่ อ่ะน้องเราเจ็ดสิบบาทจ้า ไม่ใส่น้ำตาล ฮะนี่เด้อยู่ในถุงนี่เด้ ว่าค่ะต้องบอกเตรียมเด้ ขนาดบอกเตรียมลูกค้ายังไม่เตรียม <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมมันจะได้ไม่ช้าลูกค้าด้วยเตรียมตัวนะนี่เสร็จแล้วอะไรเงี้ย อาศัยจำเอามันจะมันจะเร็วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ การเติมปลาร้าไม่ได้หยอดเยอะนะคะหยอดเพื่ออะไรเราเติมเรา ยำไปด้วยค่ะนะครับ อ้าวสวัสดีค่ะ มาซื้อแต่บะฮุงได้เมื่อคืนนี้ <laughs> มาตีมชุดนอนมาเมื่อนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียบร้อยนะเดี๋ยวใส่จานนี้ข้าวเนาะ ตำกระท้อนปูนานึ่งยังไม่มาเนาะเดี๋ยวทำตำป่าให้น้องก่อน ขอบคุณค่ะ นางรำทำไมอารมณ์ดีจังเลยวันนี้
อืม
อารมณ์ดีเพราะว่าถูกหวย
เงินเดือนออก อ๋อ
ถูกหวยนั่น
พรุ่งนี้หวยออก
บักลาครับสวัสดีค่ะ <laughs> บักลาครับบักลาครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพันสี่ร้อยคนสวัสดีค่ะ สั่งไงเด้อจ้าน้องสาวตำปลาเจ็ดสิบบาทเด้อค่ะของเฮาเด้อตรงนี้เด้อ เผ็ดกลางๆนะเป็นสแกนเงินสดได้นะ ฝนตกเมื่อวานนี้ก็ขายหมดมะละกอขอบคุณค่ะ
อืม เก่ง
ปลาร้าก็ทำให้ลูกค้าไม่ได้มันเป็นตะกอน
ครับ
กลัวมันเค็มมาก ก็เลยปิดเลยมันข้นๆให้
จะเปิดแก๊ปไหมช่วงนี้
เปิดเปิดเปิดแล้วตอนนี้
อ๋อเปิด
เปิดแล้วใช่ตอนนี้ เราจะเคลียร์หลังบ้านก่อนก่อนที่จะมาร้านจะวุ่นวาย
จ้ะ
เคลียร์หลังร้านอันนี้ศิลปะอันนี้ไม่มีอันนี้อันนี้อันนี้ เช็คก่อนเช็คหลังบ้านก่อนเพราะว่าไม่มีใครทำให้ GrabFood เปิดเอ้ยแกอ่า ซี เอส นะคะ Delivery สั่งได้เลยนะพูดแก๊ปก็ได้ มันจะปริ้ว นี่น่ากินมากๆเลยนะครับตำป่าหอยนานะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ